ว่ากันว่าราชุงคือสวรรค์บนดินอีกแห่งหนึ่งของสิกขิมในอินเดีย ผู้คนมากมายเดินทางมาเพื่อสัมผัสความหนาวและความงดงามของธรรมชาติในที่แห่งนี้ ดังนั้นที่นี่จึงเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งในการเดินทางของเราครั้งนี้ ผมจึงตัดสินใจออกเดินทางไปสู่สวรรค์บนดิน ไปดูกันครับว่าจะงดงามเพียงใด
ครับในระหว่างทางที่เราจะเดินทางกันต่อ ก็จะมีจุดแวะพักเขาเรียกว่าน้ำตก Seven Sister นะครับหรือเรียกว่าเจ็ดสาวน้อยบ้านเรานั่นแหละครับเจ็ดสาวเจ็ดพี่น้องนะจะมีเป็นจุดพักรถอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญแล้วจะมีห้องน้ำด้วยครับ เราสามารถที่จะใช้บริการห้องน้ำนี้ได้สะอาดนะครับคิดค่าบริการนิดหน่อยครับไม่มากครับ มีจุดพักรถห้องน้ำมีร้านขนม ขนม snack ต่างๆนะหรือแม้กระทั่งว่าก็จะมีไข่ต้มโมโม่นะครับ จะอยู่ตรงนี้นี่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 ก็สามารถที่จะทุกท่านสามารถที่จะไปช้อปปิ้งได้ไว้รองท้อง จะได้ป้องกันหิวในระหว่างทางที่เราจะต้องเดินทางต่อเพราะเดินทางต่ออีกหลายชั่วโมงเลยครับ คุ้มค่ามากกับการเดินทางมานะ เดี๋ยวจะนำภาพดีๆมาฝากกับทุกๆท่านเลยนะครับ ถือว่า สิกขิมเป็นพื้นที่สีเขียวของอินเดียเลยครับ ดีงามดีงามมากนะ นี่คือ พื้นที่ที่สูงมากๆนะครับ เป็นระหว่างยอดเขาที่เรากำลังเดินทางไป สาวๆกำลังปาร์ตี้กันอยู่ นี่ไง นี่ไง ปาร์ตี้มะม่วง มะม่วงปลาหวานมีขนมปังด้วย ขอด้วยค่ะ
ปลาหวานค่ะ
มะม่วงปลาหวาน
น้ำปลาหวานหมดแล้ว กินให้หมดเลยแล้วก็ไข่ต้ม
ไข่ต้มขอบคุณครับ
กินให้หมดเลยค่ะ โอ้ banana
เติมพลังกันจุดที่เราเติมพลังอยู่ตรงนี้
Is it omelette also, no?
สูงมาก ถ้าผมตกลงไปเก็บด้วยนะครับ
อย่า
<laughs>
เราเริ่มออกเดินทางจากกังต็อกคือเมืองหลวงของสิกขิม ตั้งอยู่ทางสิกขิมตะวันออก ที่ระดับความสูงถึง 5,410 ฟุต เพื่อเดินทางไปสู่ชุมชนหมู่บ้านเล็กๆ ทางทิศเหนือของสิกขิมที่ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขามากมาย และมีความหนาวเย็นตลอดทั้งปี นั่นก็คือหมู่บ้านลาชุง
เวลานี้ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ เพราะมีรถตกร่องนะครับด้วยเขาเบียดกันก็เลยต้อง เบียดหลบทางกันก็เลยต้องมาช่วยกัน
ด้วยพื้นที่ของสิกขิมตั้งอยู่บนความสูงที่สูงมากๆ มีหุบเขามากมายทำให้การเดินทางของเราต้องใช้เส้นทางที่เรียกว่าเลาะตามแนวเขาไต่ระดับจากยอดเขาสูง เส้นทางคดเคี้ยวเหมือนเกมงูเลยครับ ลงไปสู่ที่ต่ำสุดแล้วไต่ขึ้นมาใหม่ เป็นแบบนี้ตลอดการเดินทาง ก็เพื่อความปลอดภัย ลดระดับความสูงชันของถนน และเราอาจจะเห็นระหว่างทางที่มีแลนด์สไลด์เกิดขึ้น เขาบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติมากๆสำหรับที่นี่ ที่สำคัญเราจะได้เห็นถึงหน้าผาอันสูงชันทำเอาหวาดเสียวอยู่ไม่น้อยเลย แต่เพราะความงดงามสวยงามของธรรมชาติทำให้ผมลืมความกลัวไปชั่วขณะได้เลย
ซึ่งต้องบอกว่า ด้วยความหนาวหนาวจริงๆครับเพื่อนๆ ซึ่งหนาวมากหนาวจนเมื่อกี้ผมอยู่โรงแรมเดิมเนี่ยมันไม่โอเคมันเย็นเพราะมันทำด้วยปูนใช่ไหมครับผมก็มือสั่นมือเย็นไปมากไปหมดเลย เสร็จก็มีพี่ที่มาด้วยกันนะฮะเขาก็รู้สึกไม่โอเคกับโรงแรม ก็เลยขอเปลี่ยนโรงแรมปรากฏว่าเราเปลี่ยนมาได้เป็นโรงแรมที่ดีมากฮะมีเจ้านี่ ฮีเตอร์มาแล้ว <laughs> มาแบบเป็นไฟเลยคุณผู้ชม ผมยังไม่ test เตียงนุ่มหรือเปล่าไปดูกัน ดีจัง ดีจังเลยครับผมมากกว่า 7 ชั่วโมงมาเจออะไรแบบนี้มัน สุดยอดเนาะจะนอนให้เต็มที่เลยเก็บแรงไว้สำหรับวัน พรุ่งนี้ที่เราจะต้องขึ้นไป Zero Point กัน Zero Point มีอะไร ให้ติดตาม มันอยู่ที่ 9,600 ฟุตครับ สูงมากจากระดับน้ำทะเลนะ แต่ชอบจังเลยโรงแรมนี้ เขาดีไซน์เขาทำด้วยไม้โอ๊กพอเป็นไม้สน อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ข้างในยิ่งอุ่นเนี่ยอย่างที่เราทราบกันคือชาวต่างชาติเขาก็นิยมกันสร้างบ้านด้วยไม้อย่างเงี้ยเพื่อความอบอุ่นภายใน ถ้าเป็นปูนนะโห เย็นเจี๊ยบเลยครับ
ผมก็จะพาเข้าไปดูห้องน้ำนะครับ ตามเคยครับมาห้องน้ำก็จะต้องไม่ต้องเช็คอะไรเลยครับ สิ่งสำคัญมีเครื่องทำน้ำอุ่นหรือเปล่า มีครับผม <laughs> สบายละได้อาบน้ำแน่นอนนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับคนที่เดินทางมา ที่นี่ ซึ่งสภาพอากาศที่หนาวมาก ผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 6 องศา แล้วก็จะต่ำสุดถึง 4 องศาเลยนะครับ นี่เป็นจุดอาบน้ำของเรา มีชักโครกก็ทำดีเลยครับ เขาบอกว่านี่เป็นตึกใหม่นะครับของโรงแรม ดีงามครับดีงาม ผมขอนอนพักก่อนนะ พักแป๊บนึง บาย Morning ครับผมแดดเช้าปลุกละไปดูข้างนอกกันว่า เป็นไงกันบ้างเนาะ สุดๆเลยตอนเช้าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ นี่บรรยากาศตอน 5:20 นะครับที่จากที่พักของเรานะครับ เห็นบรรยากาศวิวกับชุมชนหมู่บ้านเล็กๆภูเขา ที่บนยอดเขานั้นก็จะเต็มไปด้วยหิมะนะครับเราได้เจอกับบรรยากาศอะไรดีๆแบบนี้มัน perfect มากๆเลยลงตัวที่สุดเลยครับ หมู่บ้านลาชุงเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกโอบล้อมด้วยหุบเขารอบด้านทั้งความสดชื่นสีเขียวของธรรมชาติมีสายน้ำไหลผ่านจากการละลายของหิมะและยอดเขาสีขาวที่ถูกหิมะปกคลุมสะท้อนแสงเมื่อโดนแสงอาทิตย์ในยามเช้า สวัสดีครับตอนนี้ก็ปีนป่ายหน้าต่างออกมาเพื่อที่จะได้มีภาพบรรยากาศให้ฝากทุกคนเลยนู่นดูสิสวยไหมไปพาไปเที่ยวชมกันนะครับเดี๋ยวตามไปดูกัน กำลัง enjoy กับการถ่ายรูปนะครับผมคุณผู้ชมไปกันครับ จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่กันจุดที่สุดยอดครับสุดยอดมากๆนะฮะก่อนที่จะขึ้นไปถึง Zero Point ของลางชุงนะครับนี่ดูคุณผู้ชมดูครับ ข้างหลังสุด สุดจริง นะกลางทุ่งแล้วก็มี หญ้ามีหินมีหิมะอยู่ข้างหลัง มีน้ำ perfect ทุกอย่าง perfect มากดูสิอ๋อว้าวแกล้งคุณผู้ชมครับให้ตาลายไปเลย ไปเดี๋ยวจะไม่ทันขึ้นข้างบนกันนะครับ ไป พักออกแรงกันเต็มที่แล้วเราก็ออกเดินทางจากหมู่บ้านลาชุง ผ่านหุบเขายุมทังที่ระหว่างทางงดงามมากๆ งดงามชนิดที่ต้องร้องว้าวไปตลอดเส้นทาง จนถึงปลายทางที่สุดจะงดงามเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยาย คือ Zero Point การเดินทางของผมในครั้งนี้ หนีจากความร้อนมาพึ่งเย็น และเป็นเช่นนั้นจริงๆ เห็นทีไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีการเดินทางต่อ ติดตามนะครับว่า EP ต่อไปนั้น เราจะออกเดินทางไปที่ไหนกันกับหลงทิศ
ดีมาก คุ้มค่านะครับผมว่าคุ้มค่ากับการเดินทางของเรา ได้มาเจอพื้นที่ที่
मिलाएर राख्यो भने हुन्छ नि।
เต็มไปด้วยหิมะแล้วก็เย็นสบาย ตรงนี้เราถึงจุดพักรถนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้นะ มีห้องน้ำให้เข้าแล้วก็สามารถที่จะ ซื้อเช่าไม่ต้องซื้อก็ได้ เช่ารองเท้าบูทนะรองเท้าบูทซื้อเสื้อกันหนาวเพราะสภาพอากาศแบบนี้เนี่ยต้องใช้เสื้อกันหนาวครับ มันไม่ไหว บูทก็ต้องใส่นะครับ ไม่ใส่บูทไม่ได้ เดี๋ยวรองเท้าเราจะเปียกนะครับ บูทเช่าแค่ไม่กี่รูปีเองครับผม ประมาณ 250 รูปีหรือ100 กว่าบาทเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกัน คุณแม่กำลังผูกผมให้ ต้องอย่างนี้ original ไม่อาย แกก็ผูกใหญ่เลยนะ แกก็ไม่ดูตาฉันเลยนะแต่เอาให้หล่อๆหน่อยสิแม่ แม่จ๋า Thank you not same you beautiful ไม่เหมือนว่ะ ทำไมทำเองดีกว่า วันนี้เป็นหนม ลุงแขกนะครับแคชเมียร์นะฮะพวก หนาวแต่เอาจนต้องใช้ตัวช่วยครับ ช้อปปิ้งนี่ตรงนี้ ต้องมาเปลี่ยนเป็นรองเท้าบูทนะครับผมเพื่อที่จะ เดี๋ยวลง snow จะได้ไม่เปียกนะฮะไม่เปียกแล้วเดินสบายไม่เลอะ คอร้านของที่ระลึกนะครับเนี่ยช้อปปิ้งได้เดี๋ยวข้างหลังเนี่ยเราจะขึ้นไปที่ Zero Point นะครับเสียงไม่ไหวแล้วหมดแล้วเนี่ยนี่ก็เป็น ของที่ระลึกเนี่ย ผ้าพันคอ หมวกต่างๆทั้งหลายก็สามารถที่จะช้อปปิ้งที่นี่ได้เลยนะแล้วก็มีรองเท้านะจะมีบูธให้เช่านะ for rent โอ้ ดูข้างบนสิครับ จุดนี้ก็เป็นหนุ่มหล่อนะหนุ่มแขกแคชเมียร์นะฮะ มึนนะมึนนะมึนนะ เหมือนเยอะแล้วก็จะมึนนะฮะ เราไม่สามารถเอารถเข้าไปถึง Zero Point ได้นะครับ เพราะว่า ข้างบน หิมะปิด คนก็เยอะมากนะ คนเอารถกันมากันเป็นจำนวนมาก ก็เลยต้องเดินเข้ามานะ ดูนะครับ ไปข้างในกันครับ เหนื่อยมากนะครับ ต้องระวังมาก เพราะว่าจุดที่เรายืน มีความสุขแบบบอกไม่ถูกเลยครับ มันเป็นความสุขจริงๆนะครับกับการที่ได้มาอยู่เหมือน ผมรู้สึกเหมือนผมกำลังย้อนกลับไปตอนที่เราสมัยเขียนสคส การ์ดส่งความสุขที่เป็นคริสต์มาส Merry Christmas ที่จะมีกากเพชรอยู่บนต้นคริสต์มาสครับเนี่ยบนต้นสนเนี่ยนะฮะ มันแล้วก็มันจะมีอะไรแบบเนี้ย เต็มเลยคือดีดีจริงๆเลยครับ หิมะขาวจนฟันเหลืองไปเลยผมอยากให้ ทุกคนได้เดินทางมาด้วยกันนะครับมัน ตรงนี้มันใกล้ใกล้บ้านเรามากๆนะครับและมันแค่เอเชีย ไม่ต้องเดินทางหลายชั่วโมงนะครับเรานั่งเครื่องบินมาจากเมืองไทยก็แค่3 ชั่วโมงเศษๆนะครับแล้วก็นั่งรถต่อมาหลายชั่วโมงฮะ นั่งรถต่อมาแต่ว่า มันคุ้มคุ้มมากๆนะครับกับการที่ได้มาเสพ ความสดชื่นของ ยอดเขาสูง เนี่ยที่มีหิมะมากมายนะครับแล้วก็มีต้นสนสวยงามเหลือเกินมีแค่สีขาวกับสีเขียวอะครับทุกท่าน ผมอยากให้เพื่อนๆมานะมาด้วยกันนะครับเดี๋ยวให้ผมได้ดูแลนะรอบนี้ผมมา survey ว่าตรงไหนที่มันจะทำให้พวกเรามีความสุขได้นะเราเดินทางมาด้วยกันแล้วก็มันจะปลอดภัยนะเรื่องความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะผมอยากที่จะดูแลทุกท่านให้ปลอดภัยที่สุดมาสนุกและมีความปลอดภัยด้วยนะครับกับสภาพอากาศแบบนี้นะฮะติดต่อมานะครับ LINE มาเลย LINE ID 0941979593 นะครับหรือว่า Facebook ของผมก็ได้ตอนนี้สโนว์กำลังตก หิมะกำลังตกแล้วครับ ติดต่อ Facebook ผมมาได้เลย Inbox มาได้เลยครับ2ช่องทางของ Facebook นะครับก็คือหลวงแจ๊ส SORRAWEE แล้วก็อีกช่องทางคือมูเตลูนะครับ คนมากันเต็มเลยครับดูสิ คนเยอะนะ นี่รถติดยาวเลยนะครับ แล้วรถเข้าไม่ได้แล้วเขาก็เลยต้องเดินกันเข้าไปที่ Zero Point นะ เดินไปอีกนิดหนึ่งนะ ก็จะถึงจุดของ Zero Point โอ้ดีใจจังเลยมีหิมะตกที่ ขนตาผมแล้ว มีความสุข มาด้วยกันนะครับ
เพื่อนๆครับ ถ้าอยากเที่ยวอินเดียสัมผัสกลิ่นอายของความเป็นภารตะ จะเที่ยวสายบุญกราบพระบูชาศรีสังเวชนียสถาน หรือจะไปแบบมูเตลูบูชา หรือว่าจะอยากแบกกระเป๋า เราไปชมความงามของธรรมชาติที่อินเดียในทุกรูปแบบ เพียงแค่กระซิบบอกผม ยินดีดูแลทุกๆท่านสุดหัวใจไปด้วยกันนะครับ กับทัวร์ภารตะ ID Line 0941979593
You can say hi and say something to Thai people and so many people can see.
Hi.
Hello people, we are from Bangladesh.
Yeah.
And we are enjoying this beautiful place.
Your name? Good name.
My name is Ratul and his name is Shakil.
Nice name.
We are from Bangladesh.
Welcome to Bangladesh.
Yes, of course. See you soon at Bangladesh.
Bangladesh.
Yeah, nice. Bye bye.
Bye bye.
Enjoy.
Enjoy.
Thank you. ผมสดชื่นมาก มาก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 เลยครับผม
ที่รักจ๋าเมตตากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง SORRAWEE Thailand และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไป ที่ผมจะอัปเดตให้ได้รับชมในทุกๆการเดินทางของผม ว่าจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ กับบันทึกการเดินทางของหลงทิศ ไปด้วยกันไปกับผมนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนในทุกการเดินทางกับ 101 Smile Dental Clinic สุขุมวิท 101 กรุงเทพมหานคร Your Smile is my happiness เพราะรอยยิ้มของคุณคือความสุขของเรา